คน
อ๋อคำว่า any นะลูกคำเนี่ยยากคำนี้นะคำว่า any เนี่ยนะ any เนี่ยนะลูก มันมีสามความหมายนะ แล้วแต่นะคะ ว่ามันจะหมายความว่าอะไร หนูต้องเดาทีนี้ หนูต้องดูว่ามันน่าจะหมายความว่าอะไร มีสามความหมายทั้งหมดก็คือ ไม่เลย บ้างไหม อะไรก็ได้นะคะ นะ อันนี้จะแปลว่า ฉัน จุดๆๆรู้จัก ใครเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่บ้างไหมแน่นอน เพราะไม่ใช่คำถามเนาะ แล้วก็อะไรก็ได้นี่ก็คือ anyone คำว่า one นี่ก็คือคนเนาะ หมายถึงคนหรือว่าสัตว์ หรืออะไรที่มีชีวิตอะมั้ง ก็คือใดๆใดๆเลย ใครๆเลย ตัวไหนเลยอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะหมายถึงคนเนาะ ฉันจุดๆๆรู้จักใครเลยเนาะ ฉันน่าจะอะไร
I don't know anyone.
ใช่ ฉันไม่รู้จักใครเลย อย่างที่ครูบอกเนาะ มันมีสามความหมายก็คือไม่เลย หรืออะไรก็ได้เนาะ ถ้ามันอยู่หน้าคำนามนะคะ จะเป็นอะไรก็ได้เนาะ เข้าใจใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้ามีความหมาย แต่ถ้ามีเครื่องหมายคำถามปุ๊บ ก็จะแปลว่าบ้างไหมนะคะ นะ มันจะยากนิดนึงคำนี้นะ ครูแบบถอดรหัสหลายปีมาก ไม่มีใครอธิบายครูแบบนี้นะ ครูแบบถอดรหัสจนรู้ว่า อ๋อ มันมีสามความหมายนะ ฉันไม่รู้จักใครเลย ใช่ I don't know anyone โอเค number two.
How do you spell it with a P or a B?
Very well. Next, please.
What year are you in at school?
Good job.
I am in year 8.
It's like มสองเนาะมัธยมสองเนาะ Yeah, next, please.
I am 15. My birthday is in June.
Good job.
I am late.
อ่าฮะ is am are เราจะใช้กับตัวตนอะตัวเราเองอะความรู้สึกนะคะ หรือว่าลักษณะนะคะ สถานะต่างๆ โสด ไม่โสด แต่งงานไม่แต่งงานเงี้ยนะ เกิด เกิดด้วย อะไรอะไรที่ทำเองไม่ได้ เช่น แต่งงานกับเกิดใช่ไหมแต่งงานกับคู่ของเราใช่ไหมเกิดกับจากแม่ของเราใช่ไหมก็จะใช้ is am are หรือ was were นะลูก อะไรที่ทำเองไม่ได้นะ จะเป็น is am are หรือ was were.